ครับ
ไงคะวันนี้มาร่วมงานเปิดช็อปเปิด
ค่ะ วันนี้นะคะมีอยู่ที่ M Quartier ค่ะ ชั้น M ค่ะ เป็นการเปิดช็อปใหม่นะคะของ Paul Smith ค่ะ เป็นแบบ New Flagship Store ที่แบบใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยค่ะ แบบยิ่งใหญ่มากๆ อยากให้ทุกคนแบบลองมาเดินที่ช็อปดูค่ะ เพราะว่ามีความ เหมือนไม่ได้มาแค่เดินซื้อของอะเหมือนมาดูงานศิลปะด้วย มันมีความ art หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย ยิ่งแบบตรง center ของเขาที่แบบว่าจำลองของ Paul Smith สาขา Nottingham ที่แบบเป็นแบบโพเดียมที่แบบเป็น อธิบายไม่ถูกมันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีความแบบ art มาก ๆ ค่ะ ใครที่แบบสนใจแบบอยากจะซื้อสินค้า Paul Smith นะคะ มาเดินชมกันได้หรือว่าถ้า ไม่ได้มาเดินชมก็มาถ่ายรูปได้รู้สึกว่ามีความแบบ feel gallery นิดหน่อยค่ะ อยากให้มาลองดูกันนะคะ ที่สาขาเอ็มควอเทียค่ะ
เมื่อกี้ได้เข้าไปดูในช็อปแล้วเนาะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ใช่เมื่อกี้เข้าไปดูในช็อปแล้วรู้สึกว่าแบบโหแบบตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่ามันมี แบบความ art หลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่แบบสื่อถึง Mr. Paul Smith ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ มันแบบ มันมีความคลาสสิกปนสีสันที่เรารู้สึกว่ามัน timeless มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะแบบชุดของเขาดีไซน์ของเขาเราสามารถใส่ได้แบบอีก 20 ปีแล้วก็ให้ลูกเราใส่ได้ รู้สึกว่ามันความ Paul Smith สำหรับหนูมันเป็นแบบความแบบ timeless
อืมเล็งไว้แล้วยัง
อุ๊ยเล็งไว้หลายตัวค่ะรู้สึกว่าอุ๊ยแต่ ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่าแต่ว่ามีแบบว่าเห็นแล้วแบบอุ๊ยอันเนี้ยถ้าแบบได้ใส่คือต้องได้ใส่นานแน่ๆเลยเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบ fast fashion มันก็แบบว่า มันไปเร็วนะคะแต่เรารู้สึกว่าแบบ Paul Smith มันสามารถใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุก occasion เลยอ่ะเมื่อกี้เล็งตัวสเวตเตอร์ที่แบบมีลายๆไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นส่วนตัวแล้วเป็นแต่งตัวลุคไหนคะ
โอ้โห วันนี้ก็มาในลุคสุดหล่อ
อืม
<laughs> ใช่แบบแฟนคลับชอบแกล้งเรียกว่าสูทหล่ออันนี้ก็รู้สึกว่าสูทแบบนี้รู้สึกว่าผู้หญิงก็ใส่ได้ มีความแบบ masculine มากๆ แต่ก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่ รู้สึกว่ามีความเซ็กซี่นิดนึงด้วยการที่เราใส่เวสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า เป็นตัวเราดีมีความเท่ปนเซ็กซี่เออใช่
เราก็บอกกับคำว่าสุดหล่อ
เราเหมาะคำว่าสุดหล่อไหมคะเออ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกว่าใส่สูทแล้วหล่อเอออยากใส่สูทบ่อยๆรู้สึกว่าแบบโอกาสที่จะได้ใส่สูทอะน้อยแต่พอแบบเออพอใส่สูทของ Paul Smith แล้วมันมีความแบบก็ยังเป็นความมีความเป็นผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบชอบมาก
มันมีจังหวะตอนสะบัดชายแล้วมือล้วงกระเป๋า
ๆใช่ก็แบบว่ามันก็ต้องแบบว่าสะบัดแล้วก็แบบ
เออ
อ่ะมันก็เป็นท่า pose ปกติของการใส่สูทไงเราก็ต้องให้เห็นทรวดทรงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ไม่เลยเมื่อกี้พอใส่ปุ๊บรู้สึกองค์มาเลยองค์ลงแบบว่าต้องแบบล้วงกระเป๋านิดนึงค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ ก็อยากฝากนะคะอุ๊ยไม่รู้จะมองกล้องไหนเลย <laughs> ค่ะ ก็ฝากนะคะให้ทุกคนนะคะ ลองมาดู Paul Smith New Flagship Store ที่ M Quartier นะคะ อยู่ที่ชั้น M นะคะทุกคนมาแล้วแบบว่าเอ้ยอาจจะแบบเฮ้ยดูสินค้าช็อปไปด้วยดูงานศิลปะรอบๆรอบๆตรง รอบๆรอบๆ store ได้นะคะ รู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนเดินแกลเลอรี่อะทุกคนมาเสพงานศิลปะ แล้วก็มาเดินช็อปเสื้อผ้าไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะคะ ที่ Paul Smith ที่ M Quartier ค่ะ
ถามถึงน้อง โอเคค่ะถามถึงลูกหน่อย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ถามถึงลูกสาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วลูกสาว
โอเค ลูกสาวใช่ตอนนี้ลูกสาว she hot มาก hot มากๆ คือน้องน่ารักแหละ มันมีความแบบว่า คือใครเห็นก็ต้องเอ็นดูอะคือหนูเห็นครั้งแรกหนูรู้สึกแบบ เอ็นดูมากๆ แล้วหนูก็สามารถนั่งดูรูปลูกตัวเองแล้วก็ยิ้ม เห็นเขาไปทำ activity ไปงานเดี่ยวไปออกงานกับพี่ๆ รู้สึกว่าเราแบบเรายิ้มเฉยเลยนั่งแล้วมีความสุขอะไรเงี้ย ก็แบบเออมันมี moment นี้สำหรับเราด้วยรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่มาสร้างความสุขให้เรา แล้วก็ให้แฟนๆได้แบบน่ารักมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณมากๆ ก็ดื้อก็ซนตามภาษาตอนแรกที่คิดไว้ด้วยหน้าตาที่เราคิดว่าเฮ้ยใส่กระโปรงยาวมันน่าจะเรียบร้อยเนาะ แต่เขาบอกว่าก็เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่มัน
อ่า
ก็ งั้นเราก็พูดอะไรไม่ได้เราก็ไม่รู้จะแก้ตัวอะไร ถ้าเขาจะเป็นเหมือนเราและบอนนี่ก็เป็นอย่างนี้แหละหนูว่าเป็นความดื้อๆซนๆแต่ก็แอบแบบ มีความเรียบร้อยบ้าง บางทีแอบเขินบ้างอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย
เรามีห้ามไหมว่าอย่า yellow ทั้งวันนะลูกอะไรอย่างเงี้ยมีห้ามไหม
คือก็มีห้ามบ้าง เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยวลูกถ้าแบบเด็กๆหญิงสาวเขาทำตามทำยังไงล่ะ เออ แต่ว่า ลูกก็บอกว่า เอ้ย เราไม่ได้เปิดกระโปรงนะ ข้างในมันเป็น bodysuit เป็น bodysuit สีเหลือง ไม่ใช่เป็นกางเกงอะไรใดๆ ก็ไม่ได้โป๊เราสามารถใส่ bodysuit ได้ ใส่แบบว่า เออ โชว์ได้มีความเป็นเด็กมีความน่ารักก็เออก็โชว์ได้แต่ก็อย่าเยอะเอออย่างงี้ แต่เดี๋ยวนี้เดินไปไหนทุกคนก็ yellow yellow จะให้เปิด ก็ มีห้ามบ้าง ใช่ห้ามบ้างค่ะ
DNA ที่ถ่ายทอดมาคือเรื่องการร้องเพลง
ดีเนี่ย
ก็ออกมาตลอด
ใช่ DNA ค่อนข้างชัดเจนออกซิงเกิลเยอะกว่าแม่มัน ใช่ ออกซิงเกิลมา 5 แล้วค่ะ ได้รับผลตอบรับที่ดี ทุกซิงเกิลก็หวังว่าถ้าน้องพูดได้เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวได้จอยกันบนเวทีแน่นอน เออ ตอนนี้เป็นแม่นม
แสดงว่ามีโอกาสพูด
มีโอกาสพูดไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้น้องยังเด็กอยู่
เราไม่พูดแต่น้องมีซิงเกิล
<laughs> มันเป็นแม่นมแม่นมเขาร้อง แม่นมเขาร้องกล่อมเขานอนอะไรอย่างงี้ เป็นแม่นมร้องค่ะ
ออกงานคู่กัน
โหอยากออกงานคู่มากเลยค่ะก็ล่าสุดก็มีงานหนังสือเหนื่อยมากรู้สึกเป็นงานที่เหนื่อยกว่าปกติแบบว่าเออแบบ รู้สึกจะโบกมือไปทางนี้ลูกก็บังอะไรอย่างนี้ <laughs> รู้สึกว่าเอาบางทีเดินออกมาแล้วแฟนคลับยังไม่เห็นแล้วเราเดินออกมาเพราะว่าลูกเดินนำมาก่อนอาจจะหัวโตนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ
อัปเดตงาน
ค่ะ
ได้เลยค่ะขอเป็นคำถามสุดท้ายนะ
ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ อัปเดตงานค่ะก็ตอนนี้ซีรีส์ที่ on อยู่ก็มีเรื่อง Mouse ค่ะ on ถึง EP 7 ค่ะตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วนะคะถึง EP 7 เลยจริงๆมี 20 EP ค่ะตอนนี้ปล่อยออกมาเป็น part 1 part 2เดี๋ยวจะปล่อยออกมาวันที่ 5 กันยาค่ะก็คือออกมาอาทิตย์ละ 2 EP ทุกวันศุกร์นะคะถ้าจะไม่ผิดนะคะก็เดี๋ยวได้ชมกันยาวๆ 20 EP ค่ะที่ 2ID ดูฟรีด้วยค่ะ
ตอนมาก
ขาดตอนมากใช่ไหมคะ
เราลุ้นแล้ว
ใช่มันเป็นซีรีส์ที่เราต้องลุ้นนะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นการไขคดีที่เราต้องดูไปเรื่อยๆเนาะเออถ้าใครที่แบบว่าชอบแนวแบบสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยเรื่องเมาสะใจแน่นอน
แฟนๆ feedback ยังไงบ้างตอนนี้
แฟนๆเหรอคะก็บอกว่ากลัว ว่าหนูจะแบบเป็นตัวแปรอะไรในตัวละครหรือเปล่า
คือล่าสุดคือเราก่อนจะจบไปเนี่ยเรายิ้มร้ายมีการยิ้มร้ายเกิดขึ้น
อืม ก็ต้องรอติดตามชมเพราะว่าการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอยากให้ทุกคนรอติดตามชมเพราะว่าเรื่องนี้รู้สึกว่ามันคาดเดาไม่ได้เนื้อเรื่องอยากให้ดูไปยันตอนจบเลยค่ะใช่
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ